กินแล้วอายุอาจจะสั้นแล้วก็เสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยอันนี้คือ deli meat เนื้อแปลงรูป หรืออันนี้เพื่อนๆครับ processed meat หรือ ultra processed meat นะครับ องค์การอนามัยโลกเขาจัดให้ processed meat เพื่อนๆครับ เป็น carcinogen บุหรี่เนื้อแดงแปลงรูปเป็น carcinogen มีโซเดียมฟอสเฟตเกลือนะครับ มีน้ำตาลด้วยมี sugar โซเดียม ascorbate โซเดียมไนไทรต์โซเดียมไนไทรต์นี่คือสารกันบูดครับเวลาเรากินเข้าไป 1ทำลายเชื้อในลำไส้ที่ดี 2 เป็นสารก่อมะเร็งนะครับโรคอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตผู้คนคือมะเร็ง แล้วเนื้อพวกนี้ครับใครสายเนื้อนะลดนะครับ เกลือด้วยแถมเรื่องความดันเข้าไปด้วยนะใครเป็นความดันนะครับ ลองดูเนาะว่าเรากินไส้กรอก กินแฮม กินโบโลน่ากินเนื้อแดงแปลงรูป กินไก่งวงแปลงรูป หรือว่าเนื้อลมควันนี่แหละเพื่อนๆจะยิ่งความดันสูงมากกว่าเดิม ใครเป็นความดันนะครับ ลองดูคลิปลดความดันของหมอโอ๊คนะ พิมพ์ว่าลดความ